เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA XSR 155cc ปี 2019จด20 กันนะครับผม คันนี้มีของแต่งมาให้พอประมาณเลยนะฮะ สวยๆเลยนะ คันนี้สวยมากๆเลย สีเดิมนะครับจากโรงงานนะแดงขาวเท่ๆเลยนะครับผม เครื่องเดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับ ขับดีนะครับ ไม่มีดังนะ เครื่องแห้งๆเลย ท่อเดิมจากโรงงานนะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างบนกันบ้างดีกว่านะครับผม นี่มีของแต่งมาให้พอประมาณเลยนะตุ๊กตาแฮนด์เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับเป็นของ Motor Wolf นะครับผม มีปลอกแฮนด์เปลี่ยนมาให้ใหม่นะของ Domino แล้วก็มีกระจกติดปลายแฮนด์มาให้นะครับผม มีฝาปั๊มบนแต่งมาให้ด้วยนะแล้วก็มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับคันนี้โหลดหน้ามาให้ประมาณนิ้วครึ่งนะสวยๆเลย เท่มากๆเลยฮะ มีการ์ดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นนะคันนี้สวยมากๆดอกยางนะครับหน้าหลังมีมาให้เต็มๆเลยยังใช้งานได้อีกยาวๆไปเลยครับผม สวยมากเท่มากนะคันนี้ทรงดีสุด เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากนะครับรถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะ แค่เล็กน้อยเท่านั้นเองสภาพโดยรวมยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะ เอาไปขับกันเท่ๆเลยเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันดีกว่าครับผม เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 30,000 โลเท่านั้นนะครับผมมาฟังเสียงท่อเดิมกันเลย เสียงท่อเดิมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คันนี้นะเปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 48,900 บาทเท่านั้นเองนะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย